สำหรับคุณครูเฉลิมชัยวัดข้าวหลาม คุณครูวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แห่งโรงเรียนราชวินิต ปัจจัยที่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์ตัวน้อยๆของเขา รักและสนใจวิทยาศาสตร์ อาจเริ่มมาจากลักษณะเฉพาะตัวของพวกเขาเอง
ระดับเด็กป สี่ นะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการกล้าแสดงออกเนี่ย เด็กวัยระดับป สี่ อายุสิบขวบเนี่ยนะครับเก้าขวบสิบขวบเนี่ยจะ จะสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์มากๆนะครับความคิดสร้างสรรค์ก็จะบรรเจิดจ้าเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นมากวัยนี้นะครับเป็นวัยของเด็กที่อยากเก่งอยากโตอยากโชว์แล้วก็อยากช่วยนะครับอยากเก่งในที่นี้ก็คือว่าอยากเป็นคนเก่งอยากให้เพื่อนยอมรับนะครับ ก็ถ้ามีตัวอย่างรุ่นพี่มาเด็กกลุ่มนี้ก็จะเรียนแบบได้ง่ายนะครับอยากเก่งทีนี้อยากโต ความคิดเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า เรื่องของสรีระหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย ยังไม่ได้นะครับเด็กก็ยังอยากจะทำให้ได้แบบผู้ใหญ่แต่ยังทำไม่ได้ในวัยปนี้ อยากโชว์อยากคือเด็กแต่ละคนนะครับผมดูจากวัยเด็กป สี่ ความกระตือรือร้น ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยากรู้อยากเห็นเนี่ยจากสังเกตว่าทำกิจกรรมทดลองอะไรเด็กเขาก็จะจ้องตลอด แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมา อยากจะโชว์ให้เพื่อนยอมรับ โอ้โห เพชรเม็ดงามในเรื่องของไวโอลินนะครับอยากช่วย เห็นเด็กในวัยนี้นะครับก็อยากช่วย ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับครูครับวันนี้มีอะไรให้ผมช่วยครับก็อยากจะช่วย คือมีจิตสาธารณะนะครับในวัยระดับป สี่ เอ๊ะนักเรียนคิดว่านิ้วชี้ไว้ทำอะไร อ๋อปิดไฟดีมากเนี่ยหัวแม่มือกับนิ้วชี้ อ๋อถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ถอดปลั๊กและนี่ เอาไว้ทำอะไร นิ้วก้อยสัญญานะว่าจะทำสามนิ้วรวมพลังกันทุกคนทำสิมีมีนิ้วชี้ นี่ไม่ใช่นิ้วก้อยหัวแม่มือเนี่ย ถ้าสามนิ้วทุกคนเนี่ยสามัคคีกันก็จะช่วยภาวะโลกร้อนโลกที่เราอาศัยอยู่ก็จะบอกกับทุกคนว่า I love you นะครับฉันรักคุณนะครับผมดูแล้วว่าเด็กในวัยนี้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ถ้าเขามาชอบในช่วงช่วงชั้นที่สองป สี่ขึ้นไปเนี่ยถ้าชอบแล้วก็จะชอบเลย หลักการของผมก็คือว่าสอนให้สนุกน่าสนใจไม่ไกลตัวนะครับ เน้นการทดลอง ความรู้เดี๋ยวก็จะเกิดเองก็คือว่าเด็กเนี่ยได้ลงมือกระทำแล้วจะจดจำไม่รู้ลืมนะครับ
วันนี้ครูเฉลิมชัยจะสอนนักเรียนในบทเรียนเรื่องเสียง การกำเนิดเสียง และการเดินทางของเสียง
การสอนเรื่องเสียงนะครับ มันเกิดมาอย่างไรเสียงมันมาจากไหนจริงๆแล้วเราใช้เสียงในชีวิตประจำวัน แต่ทำยังไงเด็กเขาถึงจะ เรียนรู้เรื่องเสียงได้เร็วเชิญมือขลุ่ยครับเชิญเลยครับทำให้เกิดเสียง
ครูเฉลิมชัยนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องเสียง ด้วยการเปิดโอกาสให้นักเรียนออกมาแสดงความสามารถพิเศษทางด้านดนตรี
เอาลองเป่าให้เพื่อนฟังว่าจะเป็นเสียงอะไรเชิญเลยครับ ครับเป็นการเป่าประสานเสียงกันดีมากปรบมือให้เพื่อนแล้วครับ เชิญครับ
เมื่อนักเรียนได้โชว์กันไปแล้ว ก็ถึงคราวของคุณครูจะได้โชว์บ้าง
อ่าเดี๋ยวจะเฉลย เออนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็น โอ้โห เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทุกชั่วโมงก็จะมีการ สอน แสดงไซเอนโชว์ให้ให้เด็กๆได้ดู เด็กก็จะเกิดความสงสัย พอดึงความสนใจของเด็กๆมาหาครู จากนั้นเนี่ย ครูก็ ป้อนความรู้อะไรให้เด็กได้ง่ายนะครับ ถามว่าเชือกสั่นหรือว่า แก้วสั่น แก้วแก้วสั่นอากาศที่อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยดึงไปมันฝืดแก้วมันสั่นอากาศที่อยู่ในนี้ก็สั่นสะเทือนด้วยแล้วก็เกิดเสียงออกมาเหมือนลำโพงอะนะครับ อ่าลองดูครับ อ้าวถามหนูหนูว่าเป็นเสียงอะไรครับ ไดโนเสาร์ ก็จะคิดหาวิธีการที่จะทำให้เด็กประทับใจสนุก นะครับ ก็ พยายามหาสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัว อะไรบ้างที่จะทำให้เกิดเป็นเสียง คิดในเรื่องที่มันไม่เหมือนคนอื่นคิดไว้อะครับ ครูมีจาน ครูมีจาน รับสัญญาณเสียงของ ยู เอฟ โอ นี่นะครับ อันนี้เป็นถุงสีดำถุงขยะครูเอามาผูกมัดกับ อ่าง ที่ใส่น้ำให้ตึงเสร็จแล้ว นี่อะไรครับ เกลือ เอ๊ะโอ้โหเห็นไหมโอ้โห นี่ ต่อไปนี้ เราจะใช้ ไมโครโฟนของเอเลี่ยนนี่แหละครับส่งสัญญาณเสียงเนี่ย จากเม็ดเกลือนี่จะไปถึงเอเลี่ยนอ่ะหนูลองพูดเสียงดังๆตะโกนลงไปนี้ว่าหนูสวยที่สุดในจักรวาล
หนูสวยที่สุดในจักรวาล
ก็เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะ
หนูสวยที่สุดในจักรวาล
โอเคดีมากต่อไป อืม มันก็จะมารวมกัน ผมหล่อที่สุดในโลกครับ
ผมหล่อที่สุดในโลกครับผมหล่อที่สุดในโลกครับ
ไอ้ที่เราได้ยินเสียงเนี่ย นักเรียนคิดว่าเสียงเกิดจากอะไรเนี่ย เสียงเกิดจากอะไรอนาดาครับ
เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะ
เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุ สิ่งประดิษฐ์ที่นำมาสอนเรื่องเสียงวันนี้ก็คือเรื่องกระป๋องร้องได้นะครับนี่ของ ของคุณครูต้องอลังการอ้าวเห็นแล้วว่าของคุณครูเนี่ยกระป๋องแต่สามารถทำเป็นเสียงได้เลยตั้งชื่อนี้ว่ากระป๋องร้องได้เออ ขั้นแรกก็คือว่าเราไปหากระป๋องมาจะเป็นกระป๋องนมก็ได้กระป๋องน้ำผลไม้ก็ได้เจาะฝาทั้งข้างบนและก้นกระป๋องจากนั้นก็เอาสว่านเจาะเป็นรูห่างจากขอบ มาประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็หาขวดน้ำตัด ให้สวมเข้าไปในกระป๋องได้นะครับจากนั้นก็ใช้ดินน้ำมันอุดอุดให้แน่นแล้วก็ตัดลูกโป่งนะครับมาครอบที่ ปากกระป๋องนะครับให้ตึงๆแล้วก็ลองเป่าดูก่อนว่ามันจะเป็นเสียงอะไร หลักการเกิดเสียงก็คือว่าเวลาเราเป่าลมเข้าไปในรูของกระป๋องนะครับ ลมเนี้ยมันจะ ออกข้าง อีกด้านหนึ่งของกระป๋องก็ไม่ได้เพราะว่า ถูกดินน้ำมันยึดติดกับขวดที่อยู่ข้างในไว้แล้วมันก็ต้องมาดัน ลูกโป่งอีกด้านหนึ่งนะครับให้ลูกโป่งสั่น เป่าลมเข้าไปอย่างแรงลูกโป่งสั่นปุ๊บอากาศที่อยู่ภายในกระป๋องนะครับเกิดการสั่นตามไปด้วย มันก็จะเกิดเสียงดังออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ กระป๋องเล็กกระป๋องกลางกระป๋องใหญ่ก็จะให้เสียงแตกต่างกันเกิดเป็นเสียงสูงเสียงต่ำ ทีนี้เด็กก็เอาความรู้นี้ไปต่อยอดพัฒนาขึ้นเป็นเครื่องดนตรี อ้าวทุกคนปรบมือให้กับ กลุ่มไอน์สไตน์ครับ เริ่มเลยครับเริ่มครับอ้าวพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง เอาพร้อมกันหนึ่งสองสามเอาโห อ่ะลองดูสิ นี่ก็คือประเด็นหนึ่งคือเรื่องเสียงมาจากไหนเสียงเดินทางผ่านตัวกลางต่อไปก็จะเป็นสูงขึ้นไปเรื่อยคลื่นเสียงความถี่ของเสียงความดังของเสียงแล้วก็ไปถึงเรื่องประโยชน์นะครับ ก็จะพยายามให้ครบตามหลักสูตรตรงนี้ถ้าครบตามนี้เด็กๆน่าจะเข้าใจในเรื่องของเสียงมากขึ้นในระดับประถมสามารถที่จะต่อยอดในชั้นมัธยมในเรื่องการคิดคำนวณอะไรมากขึ้นนะครับ
ก็ได้เรียนรู้เรื่องเสียงนะคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ตัวกลางของเสียงมีอะไรบ้าง แล้วก็ได้เรียนว่าแบบเครื่องเครื่องเล่นหรือว่าเครื่องดนตรีที่เกิดจากเสียงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ ก็ชอบวิทย์อยู่แล้วค่ะ แล้วพอมาเรียนกับอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ ก็คืออาจารย์จะเป็นคนที่อธิบายอะไรแล้วเนี่ยทำให้นักเรียนเข้าใจค่ะ แล้วหนูก็เลยเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ
นัทนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และกำลังจะเข้าเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เป็นคนหนึ่งที่รักและสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก และเมื่อได้เรียนรู้กับครูเฉลิมชัย ความรักในวิชาวิทยาศาสตร์ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น
เรียนชุมนุมวิทยาศาสตร์ก็มาเจอครูเฉลิมชัยก็ คือเป็นครูวิทยาศาสตร์คนแรกก็ได้มั้งที่เอาไปอยู่กับวิทยาศาสตร์จริงๆคือครูเหลิมเนี่ยจะดีอย่างว่าตรงครูเขาจะหาความรู้บ่อยครูหาความรู้เยอะ แต่ว่าทำให้คุยได้คุยเรื่องที่ยากๆได้อย่างเช่นเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยเรื่องเรื่องอิเล็กตรอนเรื่องอะไรอย่างนี้ไหลจากขั้วนี้ไปขั้วนี้คือคุยได้กับครูเหลิม แล้วก็เวลาอ่านหนังสือครูเหลิมก็จะหาหนังสือมาให้อ่านเยอะเหมือนกันในห้องเขาจะหนังสือเยอะมาก ก็มานั่งอ่านพอมาตรงนี้ปุ๊บมีข้างหลังห้องมีสารเคมีถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะ กลัวว่าจะทำอะไร ผิดพลาดอะไรไปแต่ครูเหลิมจะให้นักทดลองตอนนี้เด็กที่ความรู้วิทยาศาสตร์มาได้ขนาดนี้เพราะว่าครูเหลิมด้วยใช้เยอะเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่มีครูเหลิมนั่งหาข้อมูลให้นั่งเอออันนี้น่ารู้นะนัดเอออันนี้นัดอยากรู้อันนี้ไปถามครูเหลิมหาหนังสือมาให้ อยากทดลองอันนี้เออมาลองดูสิเอออะไรอย่างนี้ ก็คงไม่ได้มาได้ขนาดนี้
สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นมงคลชีวิตก็คือว่า พอมาทำงานที่โรงเรียนราชวินิตนะครับผมมีโอกาสได้ศึกษาประวัติของโรงเรียนราชวินิตนะครับ และก็พบภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านที่เข้ามาสอนวิชาวิทยาศาสตร์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับที่โรงเรียนราชวินิต ภาพนี้นะครับทำให้ผมประทับใจมากเลยเพราะว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ผมมุ่งมั่นพัฒนาการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ การเป็นครูวิทยาศาสตร์นะครับจะต้องเป็นคนที่ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์รู้เท่าทันของโลกนะครับนำความรู้ใหม่ๆสอนลูกศิษย์ครูเป็นผู้ให้ให้ความรู้ในเรื่องเหตุเรื่องผลแก่เด็กทุกคนเท่าอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ สร้างโอกาสเปิดโอกาสและก็ให้โอกาสกับเด็กทุกคนได้แสดงออกความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ นะครับแล้วก็สักวันหนึ่งเด็กๆของที่เราสอนนะครับเขาจะเติบโตมาเป็นคนมีเหตุมีผลและเป็นคนดีของประเทศคุณครูก็จะได้ชื่นชมในฝีมือของคุณครูที่ได้สร้างเด็กมากับมือนะครับ